น้ำมันจะมาหมดอะไรตอนนี้คนยิ่งรีบๆอยู่เสียเวลาชิบหายเลยเด็กปั๊มแม่งหายไปไหนหมดวะเนี่ยกูเติมเองก็ได้วะเอาเฮ้ยฝาถังน้ำมันหายเฮ้ย ใครใช้ให้มันไปอยู่อีกด้านเนี่ยเสียเวลาจริงๆต้องมาถอยเข้าถอยออกใหม่เนี่ย มากูได้เติมสักทีอ้าวแล้วแม่งไปอยู่ฝั่งนู้นได้ไงวะนี่กูโง่หรือกูโง่เนี่ย แย่จริงสงสัยช่วงนี้ทำงานหนักไปหน่อยอย่างว่าล่ะคนเรามันต้องมีผิดพลาดกันบ้างผมมักจะให้อภัยตัวเองเสมอแหละ เดี๋ยวนะแม่งอยู่ฝั่งนี้อีกแล้วช่างแม่งกูไปขี้แป๊บ มาสมองกูโล่งแล้วครั้งนี้ไม่พลาดแน่เพราะกูเพิ่งขี้มาเมื่อกี้อาจจะลนๆไปหน่อยเพราะปวดขี้ แต่ครั้งนี้มั่นใจได้เลยไม่มีผิดพลาดซ้ำสอง นั่นไงชัดเลยทำไมแม่งไม่ออกแบบให้เติมได้สองข้างวะเนี่ย ให้โอกาสมึงครั้งสุดท้ายแล้วนะไอ้ฝาถังน้ำมันถ้ามึงไม่มาอยู่ในข้างที่กูต้องการเนี่ยกูจะทิ้งมึงไว้ที่นี่แล้วกูจะโบกแท็กซี่ไปแล้ว แม่ต้องให้ขู่หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆขอบคุณครับ